สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ session การฝึกอบรมสำหรับเซ็นเซอร์ โอ ทู ดี Vision ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีการปรับเทียบ โอ ทู ดี ด้วยรูปแบบที่ปริ้นออกมา เริ่มกันเลย เปิดแอปพลิเคชันเลื่อนไปที่รูปภาพและหน้า Trigger เปิดแถบ Trigger and General แล้วคลิกที่ปุ่มปรับเทียบที่ด้านล่าง ตัวช่วยสร้างจะเปิดขึ้น เลือกภาพที่ สอง ที่มีชื่อว่า Calibration with Pattern เตรียมการปรับเทียบ เลือกเครื่องหมายตามระยะห่างจากวัตถุของคุณ และปริ้นเครื่องหมาย ในกรณีของเราจะปรับน้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร กดปุ่ม Print Marker แผ่นงานจะเปิดขึ้น และปริ้นมันออกมา ปิดใช้งานการตั้งค่ามาตราส่วนทั้งหมดบนเครื่องปริ้นของคุณเมื่อจะปริ้นลวดลาย นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ได้ระยะทางที่ถูกต้อง และเพื่อหลีกเลี่ยงการสะท้อนที่รุนแรงบน marker ที่ปริ้น คุณสามารถเอียงเซ็นเซอร์ได้ สองถึงสาม องศา ซึ่งจะช่วยหลีกเลี่ยงการสะท้อนทั้งหมดบนงานพิมพ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับรุ่นอินฟราเรด ในหน้าถัดไป คุณสามารถตั้งค่าโฟกัสของ โอ ทู ดี ได้ด้วยปุ่มปรับแต่งอัตโนมัติ การดำเนินการนี้อาจใช้เวลาสักครู่ ในหน้าถัดไป คุณสามารถกำหนดค่าเวลาเปิดรับแสงเพื่อให้ทุกจุดมีคอนทราสต์ที่ดีได้ วางรูปภาพของคุณไว้ตรงกลางแล้วกดปุ่ม Use Image เปลี่ยนการวางแนวทั้งสองทิศทางแล้วกด Use Image อีกครั้ง รูปแบบจะต้องสมบูรณ์ในด้านการมองเห็น ทำซ้ำขั้นตอนนี้จนกว่าเปอร์เซ็นต์ที่แสดงจะแสดงค่าที่สูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากคุณต้องการวัดวัตถุที่สูงกว่ารูปแบบเรียบ ให้กำหนดเซตของสิ่งนั้น แต่ถ้าไม่ ก็ทำต่อได้เลย การปรับเทียบก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราสามารถวัดระยะห่างของไม้บรรทัดเป็นมิลลิเมตรแทนที่จะเป็นพิกเซลได้แล้ว เพื่อที่จะทำเช่นนั้นคลิกที่ไอคอนเส้น และเลือกจุดที่คุณต้องการจะวัด ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ครั้งหน้า